ทะเลจีนใต้กลับมาร้อนระอุอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่สงครามระหว่างประเทศกลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเรือของจีนสองลำชนกันเองกลางทะเล วันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาในน่านน้ำพิพาทที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเรือยามฝั่งและเรือสนับสนุนของจีนกลับปะทะกันเองขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่สกัดกั้นเรือฟิลิปปินส์พยายามปกป้องแนวปะการังเซคเคิลทอมัสโชที่ทั้งโลกจับตาภาพที่ควรจะเป็นความเข้มแข็งและควบคุมสถานการณ์กลับกลายเป็นความผิดพลาดที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรม ทำให้ทุกฝ่ายต้องตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณของความอ่อนแอหรือความขัดแย้งภายในที่อาจก่อให้เกิดปัญหาที่ใหญ่กว่าที่ใครคาดคิดทะเลจีนใต้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่สมรภูมิระหว่างประเทศแต่กลายเป็นบทเรียนความผิดพลาดที่สะท้อนความเปราะบางของอำนาจในน่านน้ำแห่งนี้ จุดเกิดเหตุคือบริเวณหมู่เกาะสแปรตลีพื้นที่พิพาทที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการอ้างสิทธิ์จากหลายประเทศในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ที่ยืดเยื้อมายาวนานไม่มีทีท่าว่าจะจบง่าย เรือที่ได้รับความเสียหายไม่ใช่เรือของใครอื่นไกลแต่เป็นเรือของกองทัพเรือจีนเองเรือลำนั้นกำลังปฏิบัติภารกิจควบคุมเส้นทางเดินเรือในน่านน้ำที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์แต่กลับกลายเป็นว่าความไม่ประสานงานหรือความผิดพลาดในระหว่างปฏิบัติภารกิจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ขึ้นเหตุการณ์ชนเรือที่ไม่ควรเกิดถูกจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนภาพที่กลายเป็นไวรัลกระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียของฟิลิปปินส์กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงและตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของความเข้มแข็งในพื้นที่แห่งนี้ รัฐบาลฟิลิปปินส์ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการชี้ชัดว่าเหตุการณ์นี้คือหลักฐานสำคัญที่แสดงให้โลกเห็นว่าจีนกำลังเดินหน้ายุทธศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงยุทธศาสตร์ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิมด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังยืนกรานคำเดิมว่าจีนมีสิทธิ์ในน่านน้ำนี้อย่างแน่นอนและกล่าวหาว่าเรือของฟิลิปปินส์ต่างหากที่เป็นฝ่ายยั่วยุสถานการณ์แต่เหตุการณ์ที่เรือจีนชนกันเองครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดสนใจของนานาชาตินักวิเคราะห์ทั่วโลกต่างตั้งข้อสังเกตอย่างหนักหน่วงว่าการปฏิบัติการ ของจีนในทะเลจีนใต้อาจเริ่มแสดงความสับสนหรือขาดความเป็นเอกภาพในหมู่กองกำลังของตนในขณะที่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นกองทัพเรือฟิลิปปินส์ไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขาเร่งส่งเสบียงและอุปกรณ์ซ่อมแซมไปยังฐานทัพที่ตั้งอยู่บนเรือรบเก่าที่ชื่อว่าซีร์อมเรเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นต่อไปทะเลจีนใต้กำลังกลายเป็นเวทีแห่งความขัดแย้งที่ไม่อาจมองข้ามอีกต่อไป เรือซีเออมเรจอดนิ่งอยู่ที่เซคเคิลทอมัสโชมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยมีนาวิกโยธินฟิลิปปินส์ประจำการอยู่ตลอดเวลาการส่งเสบียงทุกครั้งมักเผชิญกับแรงต้านจากจีน ซึ่งพยายามสกัดกั้นไม่ให้เรือของฟิลิปปินส์เข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวเหตุการณ์เรือชนกันในครั้งนี้จึงอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าสถานการณ์ในทะเลจีนใต้กำลังเข้าสู่จุดที่อาจควบคุมได้ยาก